เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ละเอา
เฮ้ย
จับหนึ่ง
เอาหนึ่งสอง
บ่ต้องจับ สุดจับยังไง
เอากสิจับแล้วเนาะว่าผู้ใดได้ไม่สั่นไม่เย่ากสิไปเที่ยวหมองนั้นเนาะ
เดี๋ยวไปเอามานี่
ทั้งนี้ก็อยากไปเที่ยวทะเล
อุ้ย
ไปไปเที่ยวภูเขา
ผมก็จะไปเที่ยวน้ำตกก็ยังว่า
ก็ยังมา
เขากำลังสิบอกว่าเขาสิพาไปเห็นงาน ไปเห็นงาน
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวก่อน
ก่อนจักสองสามมือขอสักสองสามมือ
เอาจังสิเอาจังสิ เอาจังสิเธอไป จับไม่สั่นไม่เย่ามันหาใหม่บ่ทันพ่อเขารวมเหรียญนั่น เหรียญมันจำหมูมีเอา ตกไว้สุดท้าย ต้องเอามาดีผู้นั้น
ถ้าถึงผมนี่ น้ำตกเลยเลยเออ
น้ำตกเลย
มันได้ไปค่อยได้ไปภูเขาเด้
เออขัดโต๊ะนี่ไปภูเขา
อันโต๊ะค่อยได้ไปภูเขา
ไปทะเลไปทะเล
ไปทะเล ขัดโต๊ะนี่ไปเหตุงาน โอเค
มีส่วนร่วมของคนสมบัติเดี๋ยวนี้
เจ้าของบริษัทเลยดิ
เอา
เจ้าของสำนักงานเลยดิ
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ่ะ
จำหมูมีนะ
จำหมูมีนะเริ่มจากจำหมูมีหมูมกหมูม่นซักข้อคนหนายิ่งหนาไล่หนาพี่อ้ายหนายิบหนายำยำแยะอีแม่เต้าในเอาต่อไทยไทยเวียงจันถือเบ็ดเวียงสายสายออกตอกปิ้ว
เนี่ย
ข่อยได้นี่
ขามก็หึง
ข้ามวังหัน
ตอนไหน
วังหันไหมพ่อบอกป้องแล้วก็ไปเจ้าเฮ้ยเจ้าว่างหันข่อย
อุ้ยบ่เมียนสายออกตอกปิ้ว
เฮ้ยมันแมนบ่แมนโกงบ่เนาะเอาสิเอา มึงมึงมึงกลางไว้เลยเอา
เอาเอา
มือกลางไว้
เอา
เอาไม้จิ้มไว้ไม้จิ้มไว้
เออเออเอา
และอีกนิ้วซี่
นี่
มึงจำไปเลยจำหมูมิกหมูมกหมูมึงมึงไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวกูจะถามมึงมึงต้องตอบความจริงนะ
เออเอา มึงถามกู
หูบ่เอาถามตัว
เอาเอาก็ได้เอา
จำไปเรื่อย
จำหมูมีหมูมกหมูมน
เออ
ชักก็คนหนาวิ่ง
ถามกูถาม ถามปุ๊บมึงต้องตอบความจริงเลยนะแต่ว่าห้ามนิ้วซี่นี่ถือนิ้วซุ้มนี่นะ
ไล่ เออ เออเออจำหมูมีหมูมกหมูมน
จำไป จำไป เออ
ชักก็คนหนาวิ่งหนาไล่
ซื้อหยังซื้อหยัง
ยิบละอัครเดช
นามสกุลเนี่ยนามสกุล
เดี๋ยวแย่ ฮะ
นามสกุล
อยู่หน้า จำหมูมีหมูมก
บ้านเกิดอยู่ไส
อยู่ขอนแก่นมกซักข้อคนหนา
มีเมียไป
มีนะฮะ
มีเมียไป
มีแล้วหน้าผีพายหน้ายิบหน้าดองสองคนรอย
เออ มีลูกจักคน ตอนนี้อายุเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบแท้นะ
แม่น
สี่สิบอีหลีนะ
เออจำหมู
เอาขันสี่สิบอีหลี
หมูหมก
มึงคือคือเหรียญคือเด็กหน่อยเนี่ย
เอ้าแต่เจ้าบอกมันมันบอกเห็ดยังไง
คือเหรียญคือ
ตลกละตลกละตลกละ
คือเหรียญคือเด็กหน่อยพอด
ตลกเกินไปเอาจังสิ
กูไปเที่ยวทะเล
ภูเขา
ไม่ใช่ปัญหา
น้ำตกดีกว่า
วันนี้สิไปน้ำตก
ค่อยไปภูเขา
วันนี้ไปเที่ยวทะเล
อืม
เดี๋ยวกูพาไป เดี๋ยวสิพาไปทีเดียว
อย่าตัวไหน
เออใจเย็นแต่ว่า สิพาไปงานก่อน
งานอีหยังอีก
งานเข้ามาแล้วเตรียมของเออนักร้องเตรียมของเสร็จวง
เออ
เอาของขึ้นรถ
เอาไม่ได้ไปเที่ยวบ่
อุ้ยเห็นงานก่อนชั่วโมงนี้มีงานเขาต้องเห็นซะก่อน
มันเงินมันหลายนี่ในกระเป๋าเงินมันหลายนี่นี่มันอยากไปใส่เงินนี่เนี่ยฮ้อนเงินแบบ
โอ้ยว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
เงิน
อยากใส่เงินบ่ต้องห่วง
พอจกกระเป๋าปุ๊บนี่เงินบอกเลยไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
เฮ้ยบ่แม่น แม่นแม่นอีหลีเลยหมู่เอาสิก่อนจะไปเที่ยว
พาไปเที่ยวเนาะพาไปเที่ยวเนาะเออ
ก่อนจะไปเที่ยว
เฮ็ดได้ไหน
ขาดเพียงเงินอยู่มันวะอยากได้หมูเพิ่มอยากได้หมูเพิ่ม
ฮะ
อยากได้หมูเพิ่มอยากได้หมูเพิ่มมันว่าสิได้มึง
ของมึงอะนะ
เออบอกมึงเหรอครับมึงอย่าวางสั่น
บ่มันเว้าอยู่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
เฮ้ย
ไปเที่ยวทะเลเด้อไปเที่ยวทะเลเด้อ
เอาหมูเพิ่มมันได้ยินสิเด้
มันหลายแล้วหมูมันหลายแล้วเนี่ย
บ่ละบ่ละกูพาเดี๋ยวให้โลกก่อน
ฮะ
เดี๋ยวให้โลกก่อน
เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว
เจ้าคือบอกว่าการพนันห้ามเด้อเลขห้ามเด้อหวยห้ามห้ามเด้อ
ห้ามห้ามอันนี้โว้เล่นซื้อโว้เป็นมุกโว้ซุกหัวเล่นซื้อ
อันในห้างที่เคารพรักครับผม
เอาสิ ว่า
สรุปแล้วผมจะได้ไปอันน้ำตกของผมวาดบังบ่ครับนี่
น้ำตกมึงสิไปไหนยังไปปากซอยก็ได้มึงจะเอาจักถุง
โอ้ยมันคนละน้ำตก
เขาก็ว่าน้ำตกเลยมึงจะเอาน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อมึงก็บอกเขา
โอ้ย
เออ
แต่สรุปแล้วเหตุงาน
เห็ดงานมึงเห็ดมึงเห็ดถ้าไม่เห็ด
Get out
เออเอาออกไปเลยมึงเอาออกไปเลย
เออ
ภูเขาข่อยก็บ่ได้ไปมาเนี่ย
มึงมึงจะไปพวกเขาปะ
ข่อยก็อยากไปภูเขา
เออถ้านั้นกูจะไปงานแต่ว่าพวกมึงบ่ได้บ่ไอ้บ่ได้ไปนั่นกู get out
เออออกไปเลยมึงออกไปเลย
ไล่ไผ่
ไล่สูไล่มึงพ่อม
ไล่มึง
เออ
เออไล่มึงแล้วไปอะไรกู
ไล่มึงผู้เดียวบ่ได้ไล่กู
บาอำนาจเลย
บ่ได้บาอำนาจ
ซอยบ่ได้เว้ย
เห็นไหม แม่กูเคยบอกไว้ว่าพญามีอำนาจใส่คุมลูกเลย
กู เอาจังซี่
ไปเที่ยวซะไป
บักปองมันไปแล้วข่อยก็สิข่อยก็สิไปของข่อยกันแน่
ไปเที่ยวซะไป ไปเที่ยวซะไป
ไปมีแห้งก่อนเด้อ
ไป
ไปเซิ่งก่อน
ไปเที่ยว
ไปก่อนเด้อ ผู้จัดการ เซิ่งก่อน สีอะไรบ้านะครับสีอะไรบ้า
สมน้ำหนา
เล็ก
หึ
นี่
เดี๋ยวกูถามเงินกูก่อน
เออมันว่า
เล่นบ่เล่นบ่
เล่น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 
เอาเงินกูบอกว่า เฮ้ย
โอ้ยเป็นยังอ่ะ
โอ้ย ง่วงนอนง่วงง่วงนอน
เอามันขึ้นไปรับไปได้นอนสิ
มือคืนก็นอนเบิดคืนนั่นแหละ
เออ
แต่เสือกฝันว่านอนบ่หลับตื่นมาง่วงชิบหายเลยเฮา
ประสาทเลย ในฝันก็คือเรื่องในฝันมันมันเรื่องจริง
แต่แต่อ้าย
ฮะ
ข่อยสิบอกความฝันให้ฟังเมื่อคืนข่อยนอนละฝัน
ตุ๊กฝันบ่
ฝัน เมื่อคืนข่อยฝันว่างูเกี่ยว
ฝันว่าไงวะ ฮะ งูเกี้ยว
แมน
เฮ้ยในตำราเขาวางสิเด้อล่ะ
ว่าจังใด
ขัดผู้หญิงฝันว่างูเกี้ยวนี่นะสิพ่อเนื้อคูเด่น
เอาอีหลีติ
แม่น
ตายละ
นี่ฝันหนึ่งงูเป็นตัวยังไง
โอ้ยข่อยฝันว่างูมันโต
ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
ได้ล่ะ ซัมพี่ บ่ซัมพี่เลย
สำแขนเลยบ่
แมน
งูงูนั่นหลงพุงบ่
โอ้ยข่อยเห็นมันเป็นตัวดำๆอวบ
ตัวดำๆเป็นบ่ หัวงอกบ่งูงูตัวนั้นหัวงอกบ่ ฮะ สังเกตบ่ได้สังเกตบ่
ๆบ่ข่อยบ่ได้สังเกต
งูบ้านพองหัวงอก
อีมันอาจจะมีงูงูใต้สลัดดำด้วย
มันสิเป็นจังได๋บ่นี่
ฮะ
มันเป็นอย่างความทายความฝัน
บอกทายว่าโตสิพ่อเนี่ยครูเอาสิ ตอนนี้มีบ้านอยู่เป็นของเออเป็นของของยัง
บ่ทันมีเลยอ้าย
บ่ท่านมีบ้านสิ
แม่น
เอาก็ได้หาเอาก็ได้หาเออ
มีรถขับหรือยัง
รถขับน้องก็บ่ทันมี
รถกับบ่ท่านมี
แม่น
เอาก็ได้ห่างเอาก็ได้ห่าง
แล้วมีเงินฝากเดือนละสักสองสามแสนหรือยัง
น้องก็บ่ทันมีคือกัน
เงินฝากก็บ่ท่านมีอีกเอากันได้ห่างเอากันได้ห่าง
แม่นแล้ว
มีมี มีลูกไป
ลูกก็บ่ทันได้มีเล
ลูกก็บ่ท่านมี
ย โอ้
เอากับไอ้เอากับไอ้
โอ้ยเนาะ
อิหยังอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้ไม่แห้งคือไว้กูเอา
ว้าย
คือพวกเขาได้ห่าง
บ่ได้บ่ได้ในห่างเป็นเจ้านายใส่แต่เงินกับพ่อผมลูกน้องผม ประเภทกรรมกรออกแข้ง
เฮ้ยหากินเป็นน้ำมึงเนาะ
อย่างเดียว
บ่เป็นยัง ซอยกันเฮ็ดก็ได้ซอยกันเฮ็ดก็ได้
ป๊าด
เอามันช่วยกันได้อยู่บ่เนี่ยนี่
เฮ้ยหารกันตัวเขากันตัว
ฮะ
เขากันได้
บ้าหาบอกไร
อีหลี
บ่แม่นสิ้นวิทย์นี่มาประกบซ้ายประกบขวา
เอาแล้วแต่ตัวเนาะ เราจะไป พัฒนาแล้วไปไกลแล้ว
ได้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 
หาว่าทุกทีบทุกแดน
อืม โอ้
ฝันหลายฝันเลยฝันว่างูเกี่ยว
เอาเพื่อพรเนื้อคู่ข่อยเนาะ
ผมขอสร้อยนะ
ยังอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยคือกูบ่ เว้ยพูดว่าถวายสารบุรีบ่ด้วย
นี่อย่างเมื่อกี้นี่
จักแล้ว
มาแล้วจ้า
เฮ้ย ขัดเห็นสิมึงก็ว่านางตักกูเลย
ได้ป่ะจ้ะ
เอาเลย
โอ้ยอย่านะมึงอย่าลงลงไปโอ้ใจเย็นใจเย็นๆน้องเขารอเล่นมาคล้องร้อนทำไม
โอ้
นี่นี่กับผม
น้ำมือสิบพวงไปคุยกับหำเจ้าของก็เป็นน้ำมึงเนาะ
เอาเนาะนางทับกูเนาะ
ไอ้เขียวมาอย่างไอ้เขียว
ยายา
เออย่าย่ามาอย่างไง
มาแจ้งคิวงานจ้ะ
แจ้งคิวงาน
แมน
เอองั้นแจ้งมาดูว่างานเรามีเมื่อใดเนี่ย
<coughs> โอ้โห ยาวมาก
ว่ามา
วันที่หนึ่งถึงห้า
อืม
งานที่ภาคอีสาน
โอ
โอ้โห
้
วันที่หก ถึงเจ็ด งานที่สุพรรณ
เออ
อืม
ส่วนวันที่แปดโอ้ ถึงสามสิบเอ็ด
หืม
อืม
งานเต็ม
อยู่ภาคเหนือบ่
อยู่บ้าน
โอ้ย
ติดโควิดพักชั่วคราว
โอ้ย หามเอ้ยกูว่ามันงานเต็มเดือน
เดี๋ยวจะสี่มันก็ลำบากเลย
บ่ลำบากหรอกจ้า
ฮะ
บ่ลำบากดอก
มันมันบ่มีงาน
ก็ย่าย่า สวยสยาง
ว่ากูสร้างอีนี่เลยปะ
คอยกักงานไว้แล้ว
กักงานไม่ได้บ่งานพิเศษ
สองงาน
สองงาน
กักงานไปสองงานบ่
แมน ในห้างสนใจบ่จ้า
สนใจสนใจงานคอนเสิร์ตบ่
บ่
งานหยัง
งานเกี่ยวเข่าเกี่ยวอ้อย
เกี่ยวเข่ากับตัดอ้อย
โอ้เกี่ยวเข่ากับเกี่ยวอ้อย เกี่ยวเข่ากับตัดอ้อยว่าเอาตัดอ้อยดีกว่าไหม
โอ้ ย่าย่าว่าเกี่ยวข้าวดีกว่าจ้ะ
โอเคเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าทุย บ้าเลย
อยู่สองคนเหรอมันสลอเสลแล้วมันคุยกันเรื่องตัดอ้อยเกี่ยวเขาอย่างนี้ละ
มันโมแมนอันนี้คุยเป็นงานเป็นการได้เลยเอ้ย
เขามาเก็บค่าไฟ
บังหันคาไฟเต็มดังกูเลย
ขนลุก
ไฟไปยังไง
เน่าไหม
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่